สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีท่านผู้ชม นะครับเนาะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนยางครับผมไร่ธัชชานนท์ครับพี่น้องเบื้องต้นยางต้นนี้ ต้นหมกใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เช้านี้ที่สวนยางครับ ช่วงนี้ยางใบร่วงหมดแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มี <coughs> บางใบบางกิ่งที่มันอยู่ อยู่ช่วงล่างๆนะมันบ่โดนแสงบ่ทันมันบ่ทันสุกพี่น้องเนาะบ่ทันล้นครับถามว่ากรีดได้ไหมกรีดได้ครับพี่น้องครับ กรีดไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเราจะ ปิดฤดูกาลช่วง คาดว่าน่าจะประมาณเดือนนี้นะสิ้นเดือนพี่น้องเนาะ สิ้นเดือนครับ ช่วงนี้ยาง กำลังผลิใบใหม่พี่น้องแตกยอดใหม่เนาะแตกยอดใหม่แล้วกัน มันจะมีดอก มันจะมีดอกติดมาด้วย ใบไม้กับยอด ยอดไม้กับที่ออกมาพร้อมกับดอกครับพี่น้องครับส่วนเขากรีดเพื่อ อ่าเป็นการตัดน้ำเลี้ยงดอกให้ดอกสมบูรณ์ผลวางกันเด้ ให้ดอกมันสมบูรณ์ แล้วหมากมันจะติดเยอะ ในปีนั้นครับ ถ้าหมากลูกมันติดเยอะแต่จะทำให้น้ำยางเราได้น้อยพี่น้องเนาะ ก็เลย กรีดเพื่อตัด ท่อน้ำเลี้ยงดอกจนว่า โอเคพี่น้องทำงานกันครับผมสายแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ กรีดยางกันครับผม นี่ครับ ใจเย็นครับผมไม่ต้องรีบเด้อกรีดยางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่เนาะ เป็นมืออาชีพเลยกันใส่เลยครับไม่ต้องรอ <laughs> ขันเมื่อขัดเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่ครับมันมักจะบาดถ้าเราไม่ระวังพี่น้องเนาะ จิตเช้าก็ยังไหลไว้อยู่ครับผม ช่วงนี้น้ำยางพอได้ไหมหลายคนถาม ก็ แต่ว่าได้มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ไม่เยอะเนาะพี่น้องเนาะตามอัตภาพตามสภาพอากาศ เย็นก็จริงครับแต่ละ แรงพี่น้อง อากาศเย็นก็จริงแต่มันแรงครับ แรง เช้าๆอย่างนี้ก็เย็นพี่น้อง อากาศตอนเช้านี่เย็นครับสายมาช่วงสามโมงกว่าหลังไปหัน ร้อนครับ แต่เย็นดีทีก็มุนห้าโมงเย็น <laughs> อากาศที่เริ่มเย็นลงอีกครับ หัวข้ามช่วงเมื่อกี้จางกันสามสี่ทุ่มก็ยังอ้าวๆอยู่พี่น้องเนาะ วันหนึ่งสามฤดูครับ หัวครับ เบียดเนื้อเยื่อเจริญมาเลยพี่น้อง ตวัดกระตุกครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ มาแล้วมาแล้ว ครับ ไปต่อครับ อีกสามต้นสุดท้าย ตั้งกล้องลำบากจังตากล้องไม่อยู่ ก็เว้น กล้องนึ่งข้าวอยู่ เวลาดึงดึงจากข้างล่างนี่ครับ ของติดไปด้วยพี่น้อง กรีดครับ ขี้บางๆครับไม่ต้องกรีดนาพี่น้อง ขี้บางก็มาไว้คือเก่าแล้วล่ะ ยาง ชุดที่ผมทำคลิปอยู่นี่เป็นยาง ค่อนข้างจะมีอายุครับสิบห้าปีขึ้นไปแล้วพี่น้อง ประมาณผมคาดว่าน่าจะสิบแปด สิบแปดปีนู่นแหละ <laughs> เพราะว่ายางม้วนลังตัวเล็กน่ะ สิบสี่ปีครับ วันนี้ก็น่าจะสักสิบแปดหรือสิบเจ็ดปีนี่แหละ ไม่แน่ใจพี่น้อง ออกดีอยู่ครับ ออกดีอยู่อันนี้ ช่วงนี้แรงพี่น้องยางในถ้วยนี่สองมีดเด้อตอนมาตอนมาค้นกดที่แล้วก็ครึ่งถ้วยพี่ละ ยุบลงครับ หยิบ เพื่อจุนเจือครอบครัวพี่น้องครับเมื่อกี้เขาก็มีค่าใช้จ่ายครับ ไม่มีตังค์จ่ายค่านู้นค่านี้ในครอบครัวเนาะ อาชีพเขามียางเดียวครับช่วงนี้ หน้านี้ก็กรีดยางอย่างเดียว ข้าวโพดนาก็ยังไม่พอหัก <laughs> ข้าวโพดนาจะบ้านพ่อเก็บเกี่ยวพี่น้องกำลังเริ่มต้น กำลังงามครับ ไอ้ตัวสุดท้ายพี่น้องครับผม ต้นนี้ใหญ่มากพี่น้องบน เท่าคิงผมเลย ใหญ่กว่าผมอีก <laughs> เปลือกหนาพร้อม นี่ครับสองมีดครับต้นนี้ออกดีครับ สองมีดพี่น้อง ออกดีสุดละคาดว่า มีเมื่อกี้ต้นหรอกออกดีแบบนี้ เปลือกจะหนาๆแข็งๆพี่น้องจิกหัวครับ โอเคพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาพอสมควรครับ ถ้าพี่น้องเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆห้อง ชาวสวนยางและท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นแนวทางในการกรีดยางพี่น้องเนาะ บ่กล้าว่าสอนนะครับผมแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ